อันนี้ลิ้นเป็ดทอดค่ะ เพิ่นเอามาแนะนำ เกิดมาบ่เคยกินจ้าเจอลิ้นเป็ดทอด เอาให้เบิ่งหน่อยแซ่บรสอย่าบักแอลเลยไหม <laughs> เนื้อน่องลายน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอีหยังดอก ค่ะ ทางร้านให้มา เนื้อน่องลายจิ้มน้ำจิ้ม แซ่บแห้ง อันนี้เนื้อติดมัน จิ้มน้ำจิ้มที่ทางร้านให้มา ทางร้านจะมีน้ำจิ้มขม น้ำจิ้มส้ม น้ำจิ้มหวานค่ะ บอกเพิ่นได้ว่าสิเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแบบใดนะคะ อันนี้ แหนมซี่โครงหมูมาตุก
แหนมซี่โครง
คืออร่อยมาก มาหน่ะหลานมาเลยตัก ร้านเตี้ยโต้รุ่งอีสานจุ่มแซ่บค่ะ อร่อยทุกอย่าง เพชรเกษม 81 ค่ะ นัว น้ำจิ้มเบิ่ง มาที่นี่ แกงเห็ดรวม อ๋อมันเปิดไฟครับผม ลูกค้าเยอะมาก ร้านเปิด5 โมงแลงเด้อ เปิดช่วงค่ำค่ะ Google ได้ แซ่บ อร่อยทุกอย่างนะคะ อันนี้อย่างตุก
ต้มแซ่บหางวัว
ต้มแซ่บหางวัว โอ้แวว <laughs> เดี๋ยว รส ซีบอกว่า เมนูที่สั่งมาวันนี้คืออร่อยทุกอย่าง แล้วอันนี้คือแบบว่า เนื้อน่องลายลวกจิ้มเนาะ เอาอันนี้ค่ะ น้ำจิ้มมันซีฟู้ดไปแล้วเอาลองมากินกับน้ำจิ้มหวาน มันสิเข้ากันบ่ เข้ากัน ผักกาดหิน ลาบเป็ด
ลาบเป็ด
มาร้านนี้เจ้ยการันตีได้เลยว่าแซ่บทุกอย่าง ค่ะ ผักสดมาก อาหารแซ่บมาก แต่แบบว่าไล่แม่เนี่ยเยอะแห้งหลายแห้ง ว่าให้ได้กินเนี่ยง กินครบแบบไป
นมย่าง
น้ำย่าง อันนี้บ่ นี่บ่ อันนี้นมย่าง เดี๋ยวจะบอก เป็นร้านอาหารที่รสชาติอาหารอีสานแท้ๆค่ะ แล้วก็แซ่บแซ่บทุกอย่างจริงๆ ทุกภาคเอ่ยมากินตอนนั้นจักปีเหรอฮะที่ห้ามบ่ได้มา
ประมาณ4 ปีแล้วมั้ง
4 ปีแม่นบ่
ประมาณนั้น
แกงเห็ดนี่ก็นัว เดี๋ยวเขาเจ้าเบิ่งรอบๆนะ
ติดกับปั๊มพีที
เจ๊โต้รุ่งอีสานจุ่มแซ่บค่ะ อร่อยทุกอย่างแนะนำแนะนำ